เราจะเติบโตไปพร้อมๆกัน คำกล่าวที่ยังคงเป็นจริงเสมอมาตลอดระยะเวลา 50 ปี บนเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ของบริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชน บริษัทที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์ ทั้งต่อลูกค้า คู่ค้า ผู้ถือหุ้น และพนักงานเป็นหัวใจสำคัญ บริษัทที่สร้างความเติบโต บนพื้นฐานของความมุมานะ วิริยะอุตสาหะ และสิ่งนี้เอง ที่ทำให้เกิดพันธกิจแห่งความยั่งยืน จากจุดเริ่มต้น เสื่อผืนหมอนใบ ด้วยความวิริยะอุตสาหะของการทำงาน นายสิทธิผลโพธิวรคุณ ผู้บุกเบิกและก่อตั้งบริษัทกันยงอิเล็กทริกแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด จนได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนญี่ปุ่นให้ร่วมทุนผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์มิตซูบิชิ ที่เป็นต้นแบบที่สำคัญ ของการบริหารงานของบริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชน ต่อมาจวบจนปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นต้นแบบของความซื่อสัตย์ ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ สามารถสร้างหลักการบริหารด้วยรูปแบบที่เรียบง่าย ในแบบฉบับของนายห้างเอง จนสามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ยาวไกล และบุคลิกเฉพาะตัว ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น และได้รับความไว้วางใจ จากผู้ที่คบค้าสมาคมด้วยอย่างจริงใจ ยุคเริ่มต้น บริษัทกันยงอิเล็กทริกแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ผลิตสินค้าประเภทพัดลม พัดลมระบายอากาศ ผลิตภัณฑ์ตู้เย็น เครื่องปั๊มน้ำ ภายใต้มาตรฐานแบบฉบับประเทศญี่ปุ่น สินค้าที่ผลิตออกมาจากโรงงานจึงมีคุณภาพที่ดีเยี่ยม บวกรวมกับความทุ่มเท มานะอดทน ซื่อสัตย์ ที่เป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพูนประสิทธิภาพในลายผลิต หรือการดำรงไว้ซึ่งสายสัมพันธ์อันดีงาม
กันยงนี่หรือว่ามิตซูบิชิ ตั้งแต่เราเริ่มผลิตได้ ก็เป็นเวลา 32 ปีเศษๆที่เปิด ผลิตคอมเพรสเซอร์และขาย แล้วก็ตั้งแต่แรกเริ่ม ต้องบอกว่ากันยง KYE กันยงอิเล็กทริก ก็ support เรามาตลอด ก็เป็นพันธมิตรกัน เป็น business partner นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะเป็นพันธมิตรกันต่อไปอีกนานแสนนานนะครับ
การันตีได้ว่าสินค้านี้เขามีมาตรฐานที่ใช้แล้วมีความมั่นใจ โด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นผู้ผลิตนี่50 ปีพอดี
ด้วยความเชื่อมั่นในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค และสิ่งนี้เอง จึงทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดี
คุณภาพมิตซูบิชิก็ เรียกว่า เป็นที่ยอมรับของทั่วไปแล้วมาตรฐานเป็นมิตซูบิชิเป็นยี่ห้อเก่าแก่ที่เรียกว่าคนจีนรู้จักกันมาก ขายแล้วก็สบายใจ คนซื้อซื้อไปก็สบายใจคือไม่ต้องกลัวว่ามีปัญหา
มิตซูบิชิเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาก เพราะว่า ทนทาน สวยงาม ลูกค้าเอาไปแล้วเขายังมาชมกับผมเลยว่า โอ้ซื้อไปนี่8 ปีแล้ว9 ปีแล้วยังไม่เสียเลย
เป็นเวลากว่า 50 ปี ที่ผลิตภัณฑ์ของกันยงอิเล็กทริก อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน และมีการเจริญเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง เรายังพัฒนาผลิตภัณฑ์และสินค้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ที่เน้นดีไซน์ในการออกแบบเพื่อประโยชน์ต่อการใช้งาน เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยด้วยระบบความปลอดภัยเหนือระดับ Premium Safety ที่ประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์พัดลม ที่ได้รับการออกแบบตามความต้องการของผู้บริโภค โดยเน้นการพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์ เพื่อให้มีระบบการกระจายลมที่เหมาะกับการใช้งาน มีมอเตอร์ที่มีความทนทานและปลอดภัย การคัดสรรวัสดุแบบไม่ลุกลามไฟเข้าเป็นส่วนประกอบหลัก เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดอัคคีภัย จนส่งผลให้ลูกค้ามั่นใจ และเชื่อถือคุณภาพของผลิตภัณฑ์มาอย่างยาวนาน พัดลมระบายอากาศ ที่มีให้เลือกตามความต้องการหลายรูปแบบ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานและการติดตั้งกับสถานที่ต่างๆที่หลากหลาย มีการออกแบบใบพัดพิเศษ โดยยึดหลัก Aerodynamic ที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ความปรวนแปร และการหมุนวนของอากาศให้เกิดน้อยที่สุด ทำให้มีการสูญเสียพลังงานน้อย ประหยัดไฟ และเสียงเงียบอีกด้วย เครื่องปั๊มน้ำสีเหลือง อันเป็นเอกลักษณ์ของปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริก ได้ถูกพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำที่แรง ประหยัดพลังงาน มีความทนทานและปลอดภัยสูง ซึ่งเกิดจากการพิถีพิถันในการออกแบบ และเลือกใช้ชิ้นส่วนวัสดุที่ได้มาตรฐานสูง และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์เครื่องเป่ามือ เป็นสินค้าที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้น เพื่อความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง ช่วยเป่ามือให้แห้ง โดยไม่ต้องใช้กระดาษ ลดการใช้ทรัพยากร ลดการเกิดขยะ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองไฟฟ้าที่ต่ำ ประหยัดพลังงาน และยังสะดวกทั้งผู้ติดตั้ง ผู้ใช้งาน และความมุ่งมั่นที่จะสามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้บริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชน ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย จากหน่วยงานภาครัฐ และจากองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือระดับสากล เป็นหลักฐานที่แสดงได้ถึงการเป็นสถานประกอบการที่ดี มีผลิตภัณฑ์สินค้าที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง และมีการเอาใจใส่พนักงานและบุคลากร โดยคำนึงถึงการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมด้วย หากพิจารณาถึงปัจจัยสนับสนุนความสำเร็จที่ประมวลได้นั้น ส่วนหนึ่งคือ การเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทระดับโลก อย่างบริษัท Mitsubishi Electric Corporation ที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีล้ำสมัยมาสู่ประเทศและบริษัท ทำให้บริษัทพัฒนายกระดับขึ้น จนสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั่วโลก ที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่การเติบโตในบทที่หนึ่ง สิ่งสำคัญนอกเหนือกว่านั้นก็คือ การมองไปสู่อนาคต ที่จะต้องสร้างความมั่นคงทางธุรกิจให้ดำเนินไปอย่างยั่งยืน ท่ามกลางสถานการณ์แข่งขันที่เข้มข้น บนตลาดการค้าการลงทุนที่ไร้พรมแดนอย่างในปัจจุบัน
ขอขอบคุณที่ KYE โดยคุณประภัสเนี่ยต้องเรียนว่าเป็น Big Supporter นะครับก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น คิดว่ายังมีพลังที่จะทำงานต่อไปได้อีกนาน
อยากให้ KYE นี่ก็อยู่กับคู่กับเมืองไทยไปเรื่อยๆ เพราะว่าสินค้าเป็นสินค้าที่มีการพัฒนา เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของสินค้าตัวอื่นที่ต้องตามพัฒนาด้วย จะได้มีสินค้าใหม่ๆให้คนไทยได้ใช้กัน
เนื่องในโอกาสที่ครบรอบ 50 ปี ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ กันยงอิเล็กทริก และผู้บริหาร จงมีความ เจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
今まで KYE を支援していただいた皆様方に心から御礼を申し上げます。ありがとうございました。私どもの今後50年でございますが、大きく海外に向かって飛躍するということで事業の拡大をしてまいりたいと考えております。海外向けの新製品の開発、それから新たな市場の開拓、これらを進めて今までの50年に負けない新しい50年を作ってまいる所存でございます。これからもさらにさらに発展を続ける KYE に皆様方の絶大な支援をよろしくお願いします。本当にありがとうございました。ขอบคุณมากครับ。
เนื่องในวันครบรอบการก่อตั้ง 50 ปีของบริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชนในวันนี้ ผมเองก็ขอขอบคุณสำหรับในความร่วมมือต่างๆที่ได้เกิดขึ้น เราอยากจะขอบคุณ Mitsubishi Electric Corporation ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นทั้งหุ้นส่วนของเรา และยังเป็นผู้ที่ให้การถ่ายทอดเทคโนโลยี และการพัฒนาสินค้าของเรานั้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนั้นอย่างไม่หยุดยั้งมาโดยตลอด แล้วก็ขอขอบคุณร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเราในทั่วประเทศที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในการเผยแพร่สินค้าของเราไปยังจุดต่างๆของประเทศไทย และขอขอบคุณท่านผู้ผลิตชิ้นส่วนให้กับเรา ซึ่งสามารถผลิตชิ้นส่วนต่างๆที่มีคุณภาพทำให้เราสามารถผลิตสินค้าที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนโดยทั่วไปได้เป็นอย่างดี และขอขอบคุณสำหรับท่านผู้บริโภคสินค้าของเรานั้นที่ ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือในสินค้าของเรามาโดยตลอด และสุดท้ายขอขอบคุณพนักงานของเราที่ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 50 ปีทำให้ผลประกอบการเราแล้วก็การทำงานเรานั้นบรรลุผลมาด้วยดีโดยตลอด ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
และนับจากวันนี้ บริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชน พร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรค และพร้อมจะสร้างการเติบโตแบบยั่งยืน เพื่อตอบโจทย์วิสัยทัศน์ของบริษัทที่ว่า มุ่งสร้างรากฐานการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง ปรับภาพลักษณ์องค์กรสู่สากล ตั้งเป้าการส่งออกเติบโตต่อเนื่อง มุ่งพลิกผันสู่การดำเนินธุรกิจระดับโลกอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่กันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชน มุ่งมั่นที่จะพัฒนาและเจริญเติบโตไปพร้อมๆกัน ให้สมกับความหมายของ กันยง เรา จะเติบโตไปพร้อมๆกัน